Square Enix อาจมีเซอร์ไพรส์ให้เกมเมอร์ได้ชื่นใจ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็ต้องมาพูดถึงค่ายเกมที่หลายๆคนในประเทศไทยเราเองหรือว่าจะเป็นทั่วโลกนะครับ จะบอกว่าไม่รู้จักก็คงจะไม่ได้นะครับ โดยเฉพาะเกมเมอร์ที่อายุอ่าสักประมาณ ยี่สิบห้า ขึ้นไปแล้วกันนะครับ ในในช่วงเวลานี้ก็คงต้องรู้จักกันอย่างแน่นอนนะครับนะครับ เพราะว่ามีตัวเกมที่ขึ้นหิ้งอยู่เยอะแยะอย่างมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตระกูลซีรีส์ของ Final Fantasy แล้วก็ Dragon Quest นั่นเองนะครับ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าตัวเกมนี้มีโอกาสที่จะมีการเปิดเผยข้อมูลในตัวงาน gaamescom สองพันยี่สิบสี่ ที่โคโลนประเทศเยอรมันในช่วงสัปดาห์หน้าวันที่ ยี่สิบเอ็ด ที่จะถึงนี้แล้วนะครับ กับการที่จะปล่อยตัวเกม ตัวเกม ตัวเกม เอาอันนี้ไม่ใช่ อันนี้ Metal Gear Rising เอาอยู่ในมือ อ่า ตัวเกม Final Fantasy ภาคที่ สิบหก นะครับ ภาคที่ สิบหก ตัวนี้ที่หลายๆคนรอคอยกับการจะได้โลดเล่น และก็สัมผัสบนตัวแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ โดยเฉพาะ แพลตฟอร์มอย่างคู่รักคู่แค้นของทางฝั่ง PlayStation เขา นั่นก็คือ Xbox Series นั่นเองนะครับ Xbox Series แต่มันไม่ได้มีเพียงแค่ Xbox Series นะ มันจะต้องมาด้วยตัวแพลตฟอร์ม PC ด้วยนะครับ PC ด้วย ซึ่งเราก็มองเลยว่า มันถึงเวลาแล้วแหละนะครับ กับตัวเกม Final Fantasy ภาคที่ สิบหก ที่ควรที่จะโลดเล่น แล้วก็ไปทำความรู้จักกับเกมเมอร์ในช่วงอายุวัยอื่นๆ หรือ อ่ากลุ่มอื่นๆนะครับ เพราะว่าอย่าลืมว่าตัวเกม Final Fantasy ภาคที่สิบหก ที่ สิบหก นี้ก็เรียกว่ากอบโกยรายได้ไปอย่างมหาศาลท่วมท้นเลยนะ เพราะฉลองกับตัวยอดขาย สาม ล้านชุดไปเป็นที่เรียบร้อยตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ตั้งแต่ปีที่แล้ว สาม ล้านชุด ถ้าเป็นตัวเลขกลมๆ ผมให้ทางค่าย Square Enix เนี่ยเอาไปแค่ ห้าร้อย บาทแล้วกันนะครับ ตัวเกมเนี่ยประมาณ สองพัน ใช่ไหมครับ อ่าตีว่า สองพัน บาท ตัวเลขกลมๆ Square Enix เอาไปแค่ ห้าร้อย ที่เหลือนั้นก็เป็นการจัดการกันไป ห้าร้อย บาท สาม ล้านชุด หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทไทย หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทไทย เพื่อนๆอาจจะบอกว่า โอ้ ไม่ได้เยอะมาก แต่ผมว่าน่าจะเพียงพอสำหรับค่าย Square Enix แล้วนะ ว่า โอ้โห มันยิ้มแป้นได้แล้วนะครับ เพราะว่าบางคนอาจจะบอกว่า เฮ้ย ไม่เยอะหรอมั้งนะครับ ตัวเลขยังดูอ่าไม่ค่อยสวยงามสักเท่าไหร่เลยกับตัวรายได้ของบริษัทในการแถลงผลประกอบการที่ผ่านๆมาใช่ไหมครับ แต่ก็ต้องอย่าลืมนะครับว่า Square Enix เองมีบทเรียนกับการคุม cost หรือว่าต้นทุนในการสร้าง เกี่ยวกับเรื่องของตัว production ไม่ว่าจะเป็นทางเกมหรือว่าทางอะไรเนี่ยมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ กับบทเรียนที่โอ้โหต้องจดจำไปจนไปจนวันตายเลยก็ว่าได้นะครับ กับการสร้างตัวภาพยนตร์ Final Fantasy นั่นเองนะครับ หลายๆคนก็คงจะรู้นะครับว่าอันนั้นโอ้โหหนักจริงๆนะครับ หนักจริงๆกับทางค่าย Square Square ในยุคนั้นนะครับ แต่ตอนนั้นยังไม่ได้รวมกับทางค่าย Enix นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่ากอบโกยไปได้อย่างเพียงพอแล้วล่ะนะครับ กอบโกยไปได้อย่างเพียงพอแล้ว ถ้าเพื่อนๆว่าว่าเอ้ยยังไม่เพียงพอหรอก ดูยังไม่น่าจะเป็นที่น่าพอใจนะครับ ให้เพื่อนๆลองไปสัมผัสนะครับถ้าหากใครได้ไปประเทศญี่ปุ่นนะครับไปที่โตเกียวนะครับไปแวะเวียนไปนะครับเดินผ่านก็ได้เดินผ่านอยู่แล้วนะครับเพราะเขาไม่ได้ให้คนทั่วไปเข้านะครับกับสำนักงานออฟฟิศของทางค่าย Square Enix นะครับผมเองก็เคยไปแวะเวียน ผ่านผ่านมาแล้วนะครับแล้วก็ข้างๆของตัวออฟฟิศของ Square Enix ก็มี Artnia นะครับคาเฟ่นะครับที่เรียกว่าเพื่อนๆเข้าไปเนี่ยจะได้เห็นแฟนๆจากทั่วทุกมุมทั้งโลกนะครับจะต้องมาเหยียบที่นี้ถ้าหากคุณชื่นชอบกับตัวเกมของทางค่าย Square Enix นะครับเรียกว่ามันเป็นมีการตกแต่ง sound ดนตรีทุกอย่างทำให้ได้อ่าล้ำลึกถึงตัวเกมนี้แทบทุกช่วงวินาทีเมื่อได้อยู่ในที่ ใจกลางของสำนักงานออฟฟิศของทางค่าย Square Enix นะครับเรียกว่าขนลุกแน่นอนนะครับมนต์ขลังมันยังมีอยู่นะครับต่อให้สถานการณ์มันจะย่ำแย่อะไรยังไงที่เพื่อนๆได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารนะครับไม่ต้องไม่ต้องไม่ ถ้าอยากจะรู้จริงๆไปเหยียบเลยนะครับว่าความรู้สึกมันเป็นยังไงนะครับความรู้สึกมันเป็นยังไงนะครับเพราะจะได้เห็นหน้าตาสีหน้าแววตาทุกคนที่มาเยี่ยมเยียนนะครับ ที่ Square Enix เขามีความรู้สึกยังไงนะครับเขามีความรู้สึกยังไงอันนี้ผมแนะนำนะครับถ้าใครได้ไปประเทศญี่ปุ่นในช่วงฤดูการท่องเที่ยวนะครับที่จะเกิดขึ้นในช่วงปลายปีนี้นะครับก็ลองแวะกันไปได้นะครับการเดินทางไม่ได้ยากเลยนะครับแล้วก็ตัวเกม Final Fantasy ภาคที่ สิบหก ตัวนี้ถ้ามันลงบนตัวแพลตฟอร์มอย่างตัว Xbox Series นะครับในแง่เรื่องของตัว Performance ก็อย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วว่ามันอาจจะไม่ได้มีความแตกต่างกับตัวเครื่อง PlayStation ห้า มากแต่สิ่งที่มันจะสร้างความว้าวนะครับนั่นก็คือบนตัวฝั่ง PC นั่นเองนะครับเพราะว่าทางฝั่ง PC เพื่อนๆก็ยังอย่าลืมว่ามันสามารถยกระดับในเรื่องของตัว frame rate นะครับให้มีความลื่นไหลมากขึ้นนะครับแล้วก็ตัวความคมชัด Resolution เนี่ยสามารถลากไปถึงระดับ โฟร์ เค เนี่ยได้อย่างแน่นอนแต่นี้ก็ต้องคำนึงถึงตัวประสิทธิภาพของตัวเครื่องเกมของเพื่อนๆด้วยนะครับแล้วก็ตัวมอนิเตอร์ที่เพื่อนๆใช้ด้วยไม่ใช่ว่าลาก โฟร์ เค ไปตัวจอมอนิเตอร์ยัง Full เอช ดี อยู่หรือว่า ทู เค อยู่มันก็เสียของใช่ไหมครับดังนั้นตัว system ต่างๆของในทางฝั่ง PC เพื่อนๆก็ต้องมีการล้อกันไปด้วยนะครับกับตัว performance ของตัวเกมที่จะรีดศักยภาพออกมานะครับส่วนคนที่มีการ์ดจอระดับต่ำลงมาหน่อยนะครับหรือว่าค่อนข้างไปทางกลางหน่อยหรือว่าจะเป็นรุ่นเก่าก็ตามผมก็เชื่อนะครับว่าทางค่าย Square Enix ก็จะมีการ Optimize หรือว่าพยายามที่จะใช้เทคโนโลยีของตัว ดี แอล เอส เอส หรือว่า เอส เอส อาร์ เนี่ยเข้ามาช่วยในการยกระดับของตัว frame rate เนี่ยให้มันมีความลื่นไหลมากขึ้นนะครับมากขึ้นก็ผมก็เชื่อว่าตัวคนที่ยังมีการ์ดจอในระดับที่ค่อนข้างที่จะไปค่อนข้างที่จะกลางนะครับอยู่ในระดับกลางหรือว่าค่อนข้างไปทางต่ำเนี่ยก็ยังสัมผัสกับตัวการเล่นเกม Final Fantasy ภาคที่ สิบหก เนี่ยได้อยู่นะครับได้อยู่นะครับเชื่อขนมได้เลยว่า ทางค่าย Square Enix ต้องพยายามปั้นออกมาให้ได้อย่างเต็มที่นะครับกับตัวเกมภาคนี้เพราะอย่าลืมว่าตัวเกมนี้มันค่อนข้างที่จะเล่นง่ายไม่มีความสลับซับซ้อนมากจนเกินไปนะครับเรียกว่ามันเข้าถึงกับเหล่าเกมเมอร์เนี่ยได้ทุกเพศทุกวัยและมันก็น่าจะเป็นโอกาสพอเหมาะละที่กำลังจะ เปิดตลาดใหม่ๆนะครับให้เกมเมอร์รุ่นใหม่ๆเนี่ยได้รู้จักกับทางค่าย Square Enix เนี่ยมากขึ้นนะครับมากขึ้นกับตัวเกมแนวแอคชั่นจ๋าๆอย่าง Final Fantasy ภาคที่ สิบหก นะครับก็คงจะมีข่าวดีเกิดขึ้นนะครับเกิดขึ้นในสัปดาห์หน้าผมหวังเอาไว้นะว่าจะต้องเป็นข่าวนี้นะครับกับตัวแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับจะได้ปลดล็อกกันสักทีจะได้ไม่ต้องอยู่บนตัวแพลตฟอร์มอย่าง PlayStation ห้า เพียงแค่แพลตฟอร์มเดียวกับตัวเกมภาคนี้นะครับส่วนภาคอื่นนะครับก็ต้องรอกันไปอีกนิดนึงนะครับว่า Rebirth จะมาไหมนะครับเออหรือดีไม่ดีอาจจะมาแพ็คคู่เลยก็ได้เหมือนกันนะครับกับในสัปดาห์หน้างาน Gamescom นะครับสองพันยี่สิบสี่ยังไงทางผมเองก็จะติดตามข้อมูลข่าวสารต่างๆเนี่ยเอามาฝากเพื่อนๆกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับในวันนี้ก็ต้องขอตัวแวบกันไปก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาพบกันใหม่ในตัวคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ